Gusta Bonnie เบส4สายรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Gusta มาพร้อมกับ 5 โทนสีครับที่ให้ความรู้สึกสนุกและก็เท่ไปในเวลาเดียวกัน รายละเอียดและเสียงของเขาจะเป็นไงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
Music Arms.
สำหรับเพื่อนๆที่ถามและคอมเมนต์กันมาอย่างมากมายนะครับว่าเมื่อไหร่เราจะรีวิวเจ้า Bonnie สักทีนะครับผมวันนี้ Music Arm จัดให้แล้วนะครับ Gusta Bonnie นะครับเป็นเบส4สายที่ทางแบรนด์ Gusta เนี่ยตั้งใจให้เขาสามารถสร้างความประทับใจให้กับเราตั้งแต่แรกเห็นไปจนถึงเรื่องเสียงเลยครับทั้งในเรื่องของโทนสีที่ใช้นะครับและลูกเล่นการ matching headstock ของเขาไปจนถึงปิกอัพแบบ Jazz Bass นะครับรุ่น JB Single Coil ของทาง Gusta ที่ถูกดีไซน์ให้เป็นสีขาวเพื่อรับกับสีสันของเขานั่นเองครับถัดมาในเรื่อง body ของเขานะครับผมสำหรับ Bonnie เนี่ยจะเป็นไม้ poplar นะครับเป็นไม้ที่นิยมใช้นะครับในเบสและกีตาร์ต่างๆนะครับที่เราเห็นในตลาดโทนเสียงของไม้ poplar นะครับก็จะเป็นไม้ที่ให้เสียงกลางที่ดีนะครับนั่นหมายความว่าทำให้โน้ตของเบสนะครับผมหรือว่าเนื้อเสียงเนี่ยออกมาอย่างชัดเจนมากขึ้นและสิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือคอที่เป็นไม้ Roasted Canadian Maple นะครับก็คือไม้ Canadian Maple ที่ผ่านการอบเพื่อรีดความชื้นนะครับผมไล่ความชื้นออกจากไม้นะครับทำให้เสียงเนี่ยเหมือนกับไม้เก่าหรือว่าไม้ที่มีการใช้งานมาในระยะเวลาหนึ่งครับตัวคอของเขาจะเป็นแบบเคลือบด้านนะครับผมทำให้เวลาที่เราเลื่อน fret นะครับหรือว่าเคลื่อนที่เนี่ยเวลาเล่นนานๆนะครับแล้วเราอาจจะมีเหงื่อที่มือได้นะครับการที่คอเป็นเคลือบด้านก็ทำให้ลดความเหนอะหนะตรงนี้ไปได้นะครับผมตัวนี้มากับ 20 fret นะครับเป็น fret ขนาด medium jumbo นะครับคอเป็นรูปทรง C ก็คือไม่ใหญ่และไม่เล็กจนเกินไปนะครับจับง่ายสบายมือครับและ inlay ของเขานะครับก็จะเป็น inlay แบบ dot นะครับเป็นสีดำให้เราเห็น fret แต่ละ fret อย่างชัดเจนนะครับทั้งด้านบนและด้านหน้าครับมาที่ฝั่งปิกอัพของเขากันบ้างนะครับแน่นอนว่าจะต้องเป็นปิกอัพรุ่น JB Single Coil ของทาง Gusta นะครับที่ถูกออกแบบฝาครอบให้เป็นสีขาวนะครับเพื่อรับกับสีสันของเขาที่มีมาให้เราเลือกมากถึง 5 สีครับในส่วนของ pickguard ของเขานะครับก็จะเป็นแบบ 3 ชั้นสีขาวนะครับและตรงนี้นะครับจะเป็น knob 2 volume 1 โทนนะครับผมตรงนี้ก็เป็น volume ตัว neck และ volume ตัว Pickup Bridge นั่นเองนะครับและ volume ของเขานะครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาดีไซน์มาได้แบบเข้ากับสีสันมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีความเรียบง่ายนะครับมีความมินิมอลแล้วก็แอบซ่อนความเรโทรเอาไว้นะครับในการดีไซน์ volume นะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างเข้ากับรุ่น Bonnie ตัวนี้เลยล่ะครับถัดมานะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถขันคอของเขาได้ตรงนี้เลยนะครับก็เป็นการขันคอที่ค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วก็ตัว bridge ของเขานะครับผมจะเป็น bridge standard นะครับของทาง Gusta เลยรวมถึงตัว tuner นะครับหรือว่าตัวจูนสายนะครับผมเป็นแบบ Open Gear นะครับผมวัสดุก็แข็งแรงทนทานนะครับตามมาตรฐานของ Gusta และสุดท้ายเป็น nut กระดูกนะครับผมเป็นสีที่ จะไม่ได้ขาวมากนะครับผมก็เป็นดีไซน์ที่เข้ากับซีรีส์ Bonnie ของเขาเลยครับ ภาพรวมและสเปคของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Gusta Bonnie และสิ่งที่พิเศษมากๆนะครับก็คือพี่เอิร์ธ Duraearth จะมา test ให้เพื่อนๆฟังเองเลยนะครับผมและเดี๋ยวผมจะถามด้วยนะครับว่าหลังจากที่พี่เอิร์ธเนี่ยเล่นเจ้า Gusta Bonnie ไปพี่เอิร์ธจะรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมและฟังพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ฟังเสียงของ Gusta Bonnie กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยพี่เอิร์ธนะครับทำการ test ให้เราฟังกันเดี๋ยวผมเนี่ยจะชวนพี่เอิร์ธมานั่งคุยนะครับถึงความรู้สึกหลังจากที่ใช้งานเจ้า Bonnie ไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่สำหรับ Gusta Bonnie ตัวนี้
ก็ตามสไตล์แจ๊สเบสสไตล์เลยนะคะ คือเราอะทุกคนน่าจะเคยเห็นเอิร์ธก็คือเล่นแต่แจ๊สเบสมาตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะ ไม่เคยเล่นอย่างอื่นเลย เพราะงั้นพอมาลองอันเนี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ย connect กับเราง่ายมาก แล้วก็ความที่มันเป็นแบบแจ๊สเบสอะเรารู้สึกว่าแค่จับแล้วก็เราก็ชอบแล้วอะ
ครับผมเหมือนพี่เอิร์ธมีความคุ้นชินกับความเป็นแจ๊สเบสอยู่แล้ว
เดี๋ยว เออใช่ใช่ยิ่งแบบอะคออะไรเงี้ยคอแบบด้านหลังมันเป็นผิวด้านอะ
เคลือบด้าน
เออเคลือบด้านมาแล้วเราก็แบบเออลื่นอะเราชอบปกติมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบเคลือบเงาเราจะเจอเคลือบเงาบ่อยมันก็จะแบบ
เหมือน
เวลามือเราเหงื่อออกก็จะอึดนิดนึงแต่อันเนี้ยมันมาถึงแล้วเราแบบ
มันจะ smooth กว่าแบบที่เป็นแบบเงานะครับพี่
เออมันโฟลว์เลย ใช่ใช่อันนี้เราก็ชอบเลยค่ะ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมถามถึงเรื่องปิกอัพดีกว่าพี่ว่าแบบเขามีการลด
อ่ะฮะ
volume ของตัว neck ตัว bridge ได้พี่เอิร์ธว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืม เออก็อันนี้มันก็เป็นมาตรฐานของแจ๊สเบสอยู่แล้วเนาะอย่างถ้าเราเปิดตรงนี้สุดใช่ไหมคะปิดอันนี้มันก็จะได้เสียง
ครับผม
มันก็คือเสียงดุ่มดุยที่ทุกคนได้ยิน
<chuckles>
<laughs> มันก็คือความนุ่มของปิกอัพตัวหน้าอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็จะเหมาะกับเพลงที่มันแบบเป็น groove หนุบหนับหนุบหนับ soul อะไรเงี้ย R&B ซึ่งเสียงที่เขาให้มามันก็แบบ มันนุ่มอ่ะเราก็ชอบอันนี้เราก็ชอบ
อืม ครับถ้าผมถามถึงแบบ character ของความเป็นแจ๊สเบสตัวนี้พี่เอิร์ธรู้สึกว่าเขาแบบทำออกมาได้เป็นไงบ้างครับ
ครบถ้วนสมกับเป็นแจ๊สเบสแล้วอ่ะยิ่งสำหรับราคาเท่านี้
อา 4,900ครับผม
4,900 เราว่าสำหรับเรานะราคาเนี้ยเป็นราคาเริ่มต้นเหมาะกับคนที่อยากลองเล่นเบส
ราคาแบบราคามัธยมอะไรอย่างงี้ <chuckles>
เป็นครั้งแรกราคามัธยมเพราะว่าสมัยเราแบบอยากจะเริ่มฝึกเบสครั้งแรกเราไม่กล้าลองตัวที่แบบหมื่นอัพแน่นอน
อืม
เราอยากได้ลองแบบ เอาง่ายๆก่อนลองดูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมัยเราอ่ะมันไม่มีแบบเบสที่คุณภาพอย่างเงี้ยแล้วราคาเนี้ยมันหายากมากเลยนะคะ เราก็จะได้ราคาที่โอเคถูกแต่ว่า เล่นจริงแล้วใช้งานออกงานอะไรเงี้ยมันไม่ได้เลยอ่ะแต่สำหรับตัวเนี้ยเราว่าแบบพวกโทนเสียงอะไรเราว่าขึ้นเวทีอ่ะเอาอยู่กับราคาเท่านี้แล้วมันเหมาะกับคนที่แบบอยากลองเล่นเบสดูแล้วมันเป็นตัวเราว่าน่าจะเป็นครูที่ดีอ่ะ
อืม อืม อา
เป็นครูที่ดีเลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบหาเบสเริ่มต้นอะไรแบบนี้นะพี่ก็สามารถแบบลองดูตัวนี้ได้นะครับผมและอย่างหนึ่งเหมือนสีเขาแบบโอ้โฮมีมาตั้ง5สีเลยนะพี่เอิร์ธ <chuckles>
เนี่ย จริงนะเราอะชอบสีที่เขาให้มาทุกสีเลยอันนี้ถ้าไม่รู้เห็นด้านหลังไหมก็จะมีสีชมพูอย่างนั้นเขาเรียกสีอะไรครับนูด
เป็นแบบออกชมพูแบบว่าเข้มๆขึ้นมานูดๆหน่อยครับผม
นูดนูดอะไรเงี้ยสีเหมือนสีปากอะไรเงี้ยนะ
<chuckles>
แล้วก็สีเขียวมิ้นท์นี้สีฟ้าแล้วก็มีเห็นบอกมี
อีกสีหนึ่งด้วยครับเป็น Olympic White ครับเป็นสีขาวที่แบบ
สีอะไรนะคะ ก็คือเป็นสีที่ออกกำลังกาย
<chuckles> แบบ
ไปแบบ
ไม่ใช่ครับพี่ <laughs> เป็นแบบขาวออก
เอาผิด
Vintage นิดหนึ่ง
เป็นขาววินเทจแต่วันนี้ไม่มีให้เห็นใช่ไหมคะโอ้เสียดาย
อา ใช่ครับเดี๋ยวขึ้น insert ให้ครับผม
ขึ้นตรงนี้
<chuckles>
<laughs> เพราะงั้นราคาที่ให้มาแบบ4,900 ใช่ไหมคะแล้วเป็น body สีนี้แล้วก็ได้ matching head อย่างนี้ด้วย
อาใช่ครับ
คุ้มมันสวยมันดูเท่ค่ะปกติอย่างเราเนี่ยซื้อเลือกเบสอะเราเอา look อยู่แล้ว
<chuckles> แน่นอนนะพี่
เราก็ไม่ได้สนเรื่องเสียงอะไรว่าจะเล่นถนัดไหมถ้าเราถือแล้วเราแบบเท่สีสวยเข้ากับเราจบ
<chuckles> แต่สีเขาค่อนข้างแบบซ่าเลยนะผมรู้สึกว่ามันครบโทน
จิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดครบมัน
โอเคครับ
ก็มีความแบบวินเทจหน่อยๆเนาะสีเขาที่ให้มาแบบโทนนูดนูดเบาๆแล้วว่าแบบยืนยังไงก็เท่ค่ะจริงๆ
<chuckles> โอเคครับผมก็วันนี้ขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆนะครับที่มา test เจ้า
<laughs>
Gusta Bonnie ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับผมก็ก่อนจะจากกันเดี๋ยวผมให้พี่เอิร์ธฝากช่องทางการติดตามของพี่เอิร์ธสักหน่อยดีกว่าครับผมตอนนี้
ได้เลยค่ะก็มีทั้งYouTube Instagram TikTok นะคะพิมพ์คำว่า Duraearth DURAEARTH นะคะทุกช่องทางเราใช้ชื่อนี้หมดเลยนะคะ <laughs> ก็ไปติดตามกันได้ค่ะจะ TikTok YouTube Instagram ได้ทั้ง 3 ช่องทางนี้ค่ะ
โอเคครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว Gusta Bonnie นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถไปลองด้วยตนเองนะครับได้ที่หน้าร้าน Musicarms ทุกสาขาเลยนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะครับได้ทุกช่องทางของ Musicarms เลยนะครับวันนี้ผมกับพี่เอิร์ธก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms